คุณอยากรู้ไหมน้ำตาลในเลือดสูงต้องทำยังไง สวัสดีค่ะ หมอมาดานะคะ แพทย์จีนธัญพรแสงธรรมชัยค่ะ การที่เรามีอาการหิวน้ำบ่อย หิวตลอดเวลา ตาพร่ามัว ตาเบลอ หงุดหงิดง่าย เพลีย งัวเงียบ่อย หรือปัสสาวะบ่อยมากกว่าปกติ ใครที่มีอาการดังกล่าวนี้นะคะ ก็ร่างกายเราส่งสัญญาณเตือนแล้วค่ะว่าข้างในเรามีภาวะน้ำตาลในเลือดสูง ซึ่งถ้ามีภาวะนี้ค่ะ ก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นโรคเบาหวานตามมาได้ และถ้าเรามีโรคเบาหวานแล้วไม่ได้รับการรักษา ก็อาจจะส่งผลกับสุขภาพหรือโรคร้ายแรงอื่นตามมาได้ค่ะ ซึ่งสาเหตุนะคะของผู้ป่วยโรคเบาหวานที่มีภาวะนี้ค่ะ ก็มักจะเกิดจากฮอร์โมนอินซูลินไม่เพียงพอค่ะ หรือเกิดจากภาวะดื้ออินซูลินก็ได้ ส่วนคนที่ไม่ได้เป็นโรคเบาหวานนะคะ ภาวะนี้ค่ะก็มักจะเกิดจากการรับประทานอาหาร ที่มีน้ำตาลสูง คาร์โบไฮเดรตสูง หรือภาวะความเครียด หรือเป็นโรคเกี่ยวกับตับอ่อนก็ได้ค่ะ ซึ่งในทางการแพทย์แผนจีนนะคะ สาเหตุก็มักจะมาจากหยินและลมปราณค่ะ พร่องทำให้เกิดความร้อน ความแห้ง ร่วมกับภาวะเลือดคั่งค่ะทำให้หลอดเลือดมีการอุดตัน เดินทางไม่สะดวก ส่งไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆได้ไม่ดีพอค่ะ ก็เกิดเป็นโรคขึ้นมา ซึ่งในทางการแพทย์แผนจีนเรานะคะ ก็จะเน้นรักษาไปที่ต้นเหตุค่ะ ฟื้นฟูร่างกายจากภายในโดยมองเป็นองค์รวมนั่นเองค่ะ ก็จะแนะนำสมุนไพรจีนนะคะ ที่หลายคนอาจจะเห็นหน้าเห็นตาคุ้นเคยกัน ที่มีสรรพคุณในการช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ดีค่ะ ตัวแรกเลยนะคะหงิกบีชิวค่ะ หรือหนวดข้าวโพดนั่นเอง ตัวนี้ก็ช่วยลดน้ำตาลได้ดีค่ะ นอกจากลดน้ำตาลแล้วยังช่วยลดไขมันความดันได้ด้วยค่ะ ใครที่มีอาการปัสสาวะไม่สะดวก ปัสสาวะติดขัดนะคะ ตัวเนี้ยก็จะช่วยขับปัสสาวะได้ค่ะ ตัวที่2อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือซึงเฮียค่ะ ซึงเฮียหรือใบหม่อนจีนนั่นเอง ตัวนี้ก็มีสรรพคุณในการลดน้ำตาลในเลือดได้ค่ะ แล้วก็ใครที่มีอาการไอแห้งๆ ปวดหัวเวียนหัว ตัวนี้ก็ใช้ได้ดีเลยค่ะ ส่วนจุดฝังเข็มนะคะ ที่สามารถนวดกดจุดทำกันเองได้ หมอก็จะแนะนำ2จุดค่ะ ก็จะมีจุดจูซานลี จุดซานอินเจียวค่ะ 2จุดนี้จะช่วยบำรุงกระเพาะม้าม บำรุงสารหยินในร่างกาย เพิ่มความชุ่มชื้น ลดความร้อน ลดความแห้งได้ค่ะ โอเค วันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ใครมีปัญหาสุขภาพด้านไหน หรืออยากจะปรึกษาหมอเรื่องไหนก็คอมเมนต์มาได้ค่ะ โอเค สวัสดีค่ะ